ค่ะไปที่จังหวัดกำแพงเพชรค่ะอย่างที่ทุกท่านทราบกันดีว่าหลังจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า มีหลายหน่วยงานหรือว่าหลายฝ่ายได้รับผลกระทบเองแต่คนพิการล่ะคะก็ยังคงได้รับผลกระทบมากเช่นเดียวกันค่ะซึ่งวันนี้นะคะจังหวัดกำแพงเพชรค่ะได้มอบเงินช่วยเหลือคนพิการนะคะและผู้ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ค่ะ สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดกำแพงเพชรได้มอบเงินช่วยเหลือคนพิการผู้ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า โดยนายเทวานหุตะเสวีรองผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชรเป็นประธานตามนโยบายของรัฐบาลที่กำหนดมาตรการเยียวยาช่วยเหลือคนพิการในช่วงสภาวะวิกฤตการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า จำนวน สี่ มาตรการค่ะได้แก่การพักชำระหนี้ของลูกหนี้กองทุนระยะเวลา สิบสอง เดือนการกู้ยืมเงินประกอบอาชีพสำหรับคนพิการและผู้ดูแลคนพิการจำนวน หนึ่งหมื่น บาทการเพิ่มเบี้ยความพิการค่ะ
นอกจากนี้ยังมีมาตรการแรกนะครับการช่วยเหลือเป็นเงินเยียวยาช่วยเหลือคนพิการที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า คนละ หนึ่งพัน บาทจำนวนหนึ่งครั้งซึ่งการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการได้ประสานกรมบัญชีกลางและกระทรวงมหาดไทยดำเนินการจ่ายเงินเยียวยาคนพิการที่ได้รับเบี้ยความพิการก่อนวันที่ สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เรียบร้อยแล้วเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และก็ยังมีคนพิการที่จัดทะเบียนรายจดทะเบียนใหม่นะครับระหว่างวันที่ สิบห้า เมษายนอีกจำนวน หกร้อย รายซึ่งอยู่ในช่วงระหว่างของการดำเนินการพิจารณาให้ความช่วยเหลือต่อไปครับ
ค่ะก็ต้อง